ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเราครับและช่วงแกะประเด็นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านผู้ชมจะต้องอิจฉาผมแน่ๆเลยเพราะผมมานั่งอยู่ในบ่อน้ำร้อนพรรังอำเภอเมืองจังหวัดระนองในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้าวนะครับซึ่งวันนี้ครับที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีของดีมากมายที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาสมาสัมผัสกันวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับนะจากท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเง่าครับจะมาแนะนำให้เราได้รับทราบว่าในพื้นที่เนี่ย <coughs> น้ำตกเง่าเนี่ยมีดีมากกว่าที่เราคิดกับกับหัวหน้าชริตโรจนะโรจนากรนะครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มานั่งตรงนี้จุดที่เรานั่งนี่เขาเรียกว่า
ครับ ครับ ตรงนี้เป็นอาถ้าชาวบ้าน
ครับ
พี่น้องเรียกก็คือบ่อน้ำแร่โลนผลลังครับ
คนรัง
ถ้าเป็นทางการก็คือหน่วย อ่าบริหารจัดการพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวครับของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาครับผม
อืม ครับ เอาเลยครับแต่ว่าก่อนที่เรามารู้จักกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนวันนี้มาค่ายข้องกันก่อน ที่เห็นเนี่ยก็คือไข่ลวกวัวเช้าเช้าวันนี้วันนั้นนะ
ครับครับ
อ่าต้องกินไข่ลวกแต่ไข่ลวกที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับบอกเลยว่าน่าจะมีทีเดียวในโลกแล้วก็คือไข่ลวกจาก
จากอ่าน้ำแร่รอนผลลังนะครับก็โดยอุณหภูมิที่แช่เนี่ย
อ๋อ
อ่าประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบองศานะครับเป็นการ
ครับ อืม
แช่ผ่านน้ำแร่ธรรมชาติที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันนะครับไม่มี
ครับ
ก๊าซใดๆนะครับแล้วก็ใส่สะอาดนะครับทั้งหมดใช้เวลาแช่ประมาณสิบแปด
อืม
ถึงยี่สิบชั่วโมงครับก็การซุกจะซุกเป็นชั้นเป็นชั้นไปจนถึง
อืม
ไข่แดงด้านในนะครับทำให้เนื้อไข่เนี่ย ข้างนอก นวล
ครับ
นุ่มนะครับแล้วก็ข้างในก็เหนียวนะครับแล้วก็จับตัวเป็นก้อนนะครับไม่เหมือนที่อื่นครับ
ครับ และไงว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเคยกินไข่อ่อนเส้นเนาะนะครับอ่าอาจจะเห็นว่า มันมี ไข่ข้าวเนี่ยมันนิ่มอะแต่ไข่แดงมันมันแข็งครับวะนะมันมันใส่ปล่อยได้ครับมัน
ครับ ครับ ก็นี่แหละครับคือโดยนำเหลธรรมชาติค่อยๆซึมเข้าไปในตัวเนื้อไข่นะครับแล้วก็ใช้เวลาแช่ยังพิธีพิถันนะครับนานๆประมาณสิบแปดชั่วโมง
อืม อืม โอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนถ้าทำอาหารก็เหมือนเป็นวิธี แรงภาษาลังก็คือเหมือนค่อยๆซุกไปทีละชั้นทีละชั้นเป็นเป็นเหมือนซูวีนะครับ
อื
ครับ
มเพราะฉะนั้นความพิเศษจริงๆนะครับถ้ามาที่นี่ได้กินไหมครับว่านะได้กินทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับทุกวันครับมีให้พี่น้องได้ได้ได้กินทุกวันนะครับสามารถ
อืม ครับ
สั่งจองล่วงหน้าได้กรณีถ้าอีเอาไปฝากนะครับพี่น้องต่างจังหวัดในปริมาณที่เยอะก็มาสามารถโทรเข้ามาหรือมาแจ้งได้ที่ร้านสวัสดิการ
อืม อ่า
พอลังได้เลยครับ
ครับ
ครับ
หลายคนบอกเอ้ยผมมานั่งอยู่ที่บ่อน้ำร้อนมานั่งเขตอุทยานทำไมมาชวนกินไข่เพราะผมบอกเลยนะครับมันพิเศษจริงๆถ้ามาระนองเนี่ยอยากให้แวะมาที่นี่นะครับ
ครับ
มากินไข่ลวกกินได้ทั้งวันนะครับไม่ใช่แต่ตอนเช้า
ใช่ครับใช่ครับ
<coughs> นะครับ
ได้จนจนประมาณสี่โมงครับสี่โมง
อืม นะครับแต่ทีนี้นะครับมากินไข่ลวก แต่บรรยากาศที่เรานั่งอยู่นี่ครับ
ครับ
น้ำกำลังอุ่นพอดีครับวะนะ
ครับผม
จริงๆเลยนะครับ
ครับ
เอออยากให้พูดถึงบ่อน้ำร้อนพรรังนิดนึงครับ
ครับก็บ่อน้ำแร่ร้อนพรลังนี่ครับก็ เป็นหน่วยนะครับหน่วยบริหารจัดการพิเศษเพื่อการท่องเที่ยว คำว่าหน่วยเนี่ยก็ต้องมีบุคลากรมีทรัพยากรของบุคคลนะครับในการบริหารงานทีนี้จะมีประจำ
อืม
ทางตั้งแต่โซนทางเท้า
ครับ
มาเป็นการ เก็บค่าบริการของพี่ๆน้องๆนะครับมาเรื่อยมาจนถึง
อืม
ว่างไว้กำลังเจ้าหน้าที่ไว้ดูแลพี่ๆน้องๆแต่ละบ่อมีจุดลงทะเบียนนะครับ
อืม
ประชาสัมพันธ์ต่างๆประมาณสิบเก้านายทางเพจทางเพจนี้นะครับ
ครับ เฉพาะในผ่อนรังนี้นะครับโอ้โห
ครับผมมีบุคลากรดูแลอยู่ประมาณสิบเก้านายนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำแร่ที่ได้รับความนิยมเป็นบ่อน้ำแร่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับแต่เห็นว่าเรานอกจากมีน้ำแร่แล้วเรามีน้ำ
อืม อืม
น้ำในลำธาร
อืม
นะครับเป็นคูขนานกันไปนะครับ นาโซน บ่อน้ำแร่ร้อนเนี่ยมีทั้งหมด หกหกบ่อใหญ่นะครับแล้วก็มีซ่องบ่อ
อืม
สำหรับตักอาบนะครับเป็นบ่อดังเดิมนะครับนี่ก็สามารถรองรับพี่น้องได้นะครับ
อ๋อนี่ อันนี้สองบ่อนี่คือบ่อดั้งเดิม
ครับดังเดิมเป็นบ่อตักอาบนี่คือซ่องตาน้ำธรรมชาติครับที่เหลือเราก็ใช้ระบบการเจาะบาดาลลงไปแล้วก็กระจายน้ำมาใช้ทั้งหกบ่อนะครับหกบ่อ
ครับ อ๋ อ อ๋อ มีแต่มดนกบ่อ
สำหรับ ครับผม
แต่ว่าบ่อนี้สวยหมานะครับเรามีการปรับปรุงพัฒนากัน
ที่รองรับ อ่าบ่อนี้เป็นบ่อ ด้านหน้าที่เราหนังนี่จะเป็นบ่อแฉเท้านะครับสำหรับหนังแฉเท้าพูดคุยกันพวกเจ้าชาวนะครับสำหรับพี่น้องแล่งกันเหมือนสภากาแฟกัน
อืม ครับ อืม
ขาวๆนะครับแล้วก็ส่วนบ่อด้านในก็จะเป็นบ่อแฉตัว
ครับ
นะครับที่ที่เลือกก็จะเป็นบ่อสำหรับแฉตัวนะครับแฉเท้านี่จะรองรับได้ประมาณสักยี่สิบคน
อืม
นะครับต่อรอบนะครับเราจะแบ่งเป็นรอบต่อช่วงเวลานะครับ
ครับ เรื่องของคุณภาพของน้ำร้อนครับพวกนะเรามีการตรวจสอบเรื่องของอะไรแร่ธาตุไอ้มันคือบางครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกง้าวเองก็ได้ทำการวิจัยมาต่อเนื่องนะครับกับศูนย์วิจัยของสุราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎในส่วนของ
อืม
วิจัยน้ำเนี่ยก็ของเราไม่พบเชื้อโรคนะครับ
อืม
ไม่พบเชื้อใดๆที่เป็นอันตรายร้ายแรงนะครับอาจจะมีอีโคไลมั่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของการ
อืม
ก่อนที่จะลงแช่น้ำของพี่น้องประชาชนซึ่งเราก็ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ทางเข้ามาต่อเนื่องว่าฐานต้อง ล้างเท้า
อ
ล้างเท้านะคืรับล้างตัวก่อนที่จะลงแช่เพื่อปรับอุณหภูมิ
ม ครับ อืม
ให้อบอุ่นร่างกายของตัวเองก่อนนะครับเมื่อนี้แช่ตัวเนี่ย
อืม ครับ
นี่แนะนำให้เอาน้ำลาดเท้าลาดเข้าลาดไล่เพื่อให้
แล้วก็ อืม
ร่างกายปรับอุณหภูมิก่อนนะครับแล้วก็ลงไปแช่
ครับ
ครับลงไปแช่แช่ครั้งละก็ไม่เกินสิบนาทีนะครับ
อ่า
ต่อคนต่อครั้งก็ไม่เกินไม่ไม่ควรจะเกินสามรอบนะครับแล้วก็มาพักสิบนาทีการพักสิบนาทีนี่คือมาปรับ
ครับ อืม
<coughs> มาปรับ กับอุณหภูมิน้ำน้ำเย็นปกติหรือว่าลงแช่ในลำห้วยลำธารธรรมชาติ
ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็ลบมาแช่อีกครั้งนึงครับ
ครับ เรื่องของความปลอดภัยครับถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็บางคนอาจจะไม่เคยใช้น้ำเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เรามีการดูแลมีการแจ้งเตือนให้ความรู้กันซื้อบ้างครับ
ครับ ก็โดยทั่วไปแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดเหมือนบ่อนี้กับบ่อซี่นะครับบ่อใกล้เคียงก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดดูแลหนึ่งถึงสองนายนะครับฝั่งนู้ก็จะมีเช่นเดียวกันเพื่อคอยดูแลพี่น้อง
อืม ครับ อืม อืม
ในจังหวะที่อาจจะไม่ได้ระวังตัวหรือไม่ได้อ่าน
อืม
การประชาสัมพันธ์นะครับแต่ทุกบ่อก็จะมี
ครับ
ในส่วนของการปฏิบัติตัวนะครับทางก้อนแฉจนถึงคณะแฉแล้วก็ลั่งแฉนะครับไว้ตลอดตั้งแต่ทางเข้าจนถึงประจำบ่อทุกบ่อครับ
อืม ครับ ครับ คือถ้ามาระนองเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงรักษาวารินนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผลรังแห่งนี้ก็มีการพัฒนาเรียกว่าสวยมากๆนะครับบรรยากาศดีมาก
ครับ
ความเขาเรียกว่าความสนใจของนักท่องเที่ยวหรือว่าความนิยมของของนักท่องเที่ยวผันพืชบางครับตอนนี้
ครับก็ตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดเป็นต้นมานะครับก็แต่ว่าละนองเองผมคิดว่าคงเป็นทิศทางเดียวกันนะครับคือได้รับความนิยมทางแร่จากลอบของตัวเครื่องบินไฟบิน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เช็คกับทางสถิติท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ที่ตัวขึ้นสูงพอๆกับปีหกสองถึงก่อนเกิดโควิดนะครับของเราก็มีการเก็บสถิตินักท่องเที่ยวเงินรายได้นะครับมาตลอดทุกปีแล้วก็เก็บเป็นรายเดือนด้วยเพื่อเทียบให้เห็นตอนนี้แนวโน้มก็มาถึงจุด
อืม อืม
ปีหกสองที่พีคสุดแล้วนะครับ
อืม
กลับมาถึงที่ที่บอกเกียงท่ามเหลืองการดูแลความปลอดภัยในเจ้าหน้าที่ทุกนายที่เราวางกำลังอยู่เนี่ยได้รับการฝึกอบรมกู้ชีพกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับตลอดทุกปี
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อให้เกิดความชำนาญกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ครับผม
เห็นมีเครื่อง เอ อี ดี ด้วย
ครับผม
อ่าจะคอย
ก็ทุกทุกนายก็ได้อบรมนะครับการ
อืม
ซี พี อาร์ เบื้องต้นการใช้เครื่อง
อืม
อี ดี เป็นทุกคนนะครับเป็นทุกคนครับ
อืมครับ เอาละครับทีนี้นอกจากผ่อนรังแห่งนี้แล้วนะครับในส่วนเขตความรับผิดชอบของ
ครับ
น้ำตกห้าวกันบ้างครับมันมีพื้นที่มีเขตรับผิดชอบพันธุ์พืชบ้างครับวะนะ
ครับ ครับสำหรับ พื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงานะครับ จะครอบคลุมสองจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดระนองประมาณพื้นที่ประมาณสองแสนกว่าหลายนะครับ
อืม โอ้โห
สองแสนสองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรก็ประมาณแสนเก้าหมื่นกว่าหลาย
ครับ ครับ อันนี้คือคือในเขตรับผิดชอบของน้ำตกเงา
นะครับ ใน ในเขตรับผิดชอบครับ
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าอยู่แต่ด้านหน้าน้ำตกตรงนี้นะครับแต่จริงๆกว้างมาก
ครับ กว้างครับกว้างก็คือในส่วนของระนองเนี่ยประกอบไปด้วยสองอำเภอนะครับคืออำเภอเมืองที่เรานั่งอยู่นี่
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อำเภอละอุ่นนะครับ
อืม
ละอุ่นแล้วก็ส่วนของชุมพรเนี่ยก็จะมีอำเภอพะโตอำเภอลังส่วนสวีแล้วก็ถุงตะโก
ครับ อ่า
ครับ
นอกจากเป็นพื้นที่ป่าแล้วเนี่ยมันจังแฝงไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรอยู่ในเขตอุทยานของหัวหน้าบ้างครับ
ถ้าให้โฟกัสที่จังหวัดระนองก็คือแหล่งนี้นะครับที่เรานั่งอยู่แล้วก็บริเวณที่ทำการ แห่งชาติน้ำตกเงานะครับก็จะมีน้ำตกคูบ้านคูเมืองของ
อืม อืม
จังหวัดระนองนะครับก็คือน้ำตกเงานะครับแล้วก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติทางซ่องแหล่ง
ครับ อืม
ที่จะกำลังจะเปิดตัวไหมก็คือตอนนี้มีจุดชมวิวควนเข้ากองนะครับที่อำเภอละอุ่น
ครับ อืม
แล้วก็จุดลานกลางเต็นท์ที่คลองละวินะครับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาที่ซี่ละวิ
อืม
อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์สำหรับความรับผิดชอบในส่วนของจังหวัดระนองนะครับแล้วก็จะข้อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอื่นๆนะครับในข้อง
อืม ครับ อืม ครับ
อุทยานอื่นๆอุทยานพีอุทยานนองนะครับก็อีกสามอุทยาน
อืม
ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลทั้งหมดนะครับก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลักๆก็คือเช่นข้องหมู่เกาะระนองนะครับก็จะมีกิจกรรมพายเรือคายักนะครับดำน้ำผิวน้ำนะครับข้องอุทยานแห่งชาติแหลมส้นก็จะมีการเที่ยวสามเกาะสี่เกาะนะครับเกาะเข้าควายเกาะกำนะครับแล้วก็ข้อง
ครับ อืม ครับ
ลำน้ำกาบุรีนะครับก็เป็นจุดชมวิวเข้าขอมาแล้วก็ยังมีบ่อน้ำแร่ร้อนอีกแห่งหนึ่งนะครับคือบ่อน้ำแร่ร้อนหาดย่ายนะครับในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกาบุรีซึ่ง
อืม ครับ อ๋อ
เป็นรูปท่องเที่ยวเดียวกันนะครับกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาทั้งหมดสี่อุทยานในจังหวัดระนองครับ
อ๋อ ครับ โอ้โหนี่นี่พันกันหมดเลยนะครับอ่าเรื่องไงมาเที่ยวระนองเนี่ยที่เราบอกเมืองสุขภาพ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ธรรมชาติดีมากๆนะครับอากาศก็ดีนะครับ
ครับ
แต่วันนั้นแหละผมมาเลยครับว่านาอยากจะพักเนี่ยมีที่พักไหมครับในเขตอุทยานของเรา
อืมครับ อุทยานแห่งชาติทั้งสี่แห่งนะครับโดยเฉพาะน้ำตกเงานี่ก็มีที่พักรองรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดทั้งสี่แห่งนะครับของเราเองในจุด
ครับ อืม
บ่อน้ำแร่ร้อนพรลังนี่ครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดลังนะครับสำหรับออนไลน์ในระบบให้นักท่องเที่ยวทั่วไปสามารถที่จะเข้าจองได้นะครับลังละพักได้สองคนนะครับแล้วก็ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกเงาก็มีบ้านพักอีกสองลังนะครับพักได้ลังละหกคน
อืม อืม ครับ อืม อืม
ก็รองรับพี่น้องได้ประมาณสิบสองถึงสิบห้าคนครับ
ครับผมเอาละครับในส่วนของอุทยานเนี่ย การท่องเที่ยวถือว่าภารกิจเสริมนะครับแต่ภารกิจหลักของอุทยานแห่งชาตินะครับนั่นก็คือการดูแลพื้นป่าให้อย่างคงอุดมสมบูรณ์ครับเรื่องนี้ไม่ทำไม่ได้ครับหัวหน้าว่าในเขตของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหน้าหัวหน้าเองเนี่ย
ครับ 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 อืม
เรื่องของการบุกรุกเพิ่มหรือว่าการบุกรุกไม่หรือว่าสสภาพของ
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเง่านะครับโดย ตามลำดับขั้นการปกครองก็คือมีมีผมนะครับเป็น เป็นหัวหน้า
ครับ
แล้วก็มีผู้ช่วย ทั้งหมดสามฐานนะครับแล้วก็จะมีเขตบริหารจัดการอีกสี่เขตนะครับแล้วก็หน่วยพิทักษ์อุทยานอีกเจ็ดหน่วย
อืม ครับ
รวมถึงหน่วยบริหารจัดการพิเศษนี้อีกหนึ่งหน่วยนะครับสำหรับพื้นที่ของพี่น้องราษฎรนะครับได้ รับการสำรวจ ถือครองแล้วเซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นหลายทั้งหมดื
อืม อ ม
ในพื้นที่เรานะครับทั้งสองจังหวัดก็ได้ สำรวจเรียบร้อยแล้วเซ็ตให้พี่น้องทั้งหมดแล้วนะครับก็คือไม่มีการบุกรุกเพิ่มให้อยู่ในส่วนที่กันไว้นะครับป่าสมบูรณ์ก็ยังคงอยู่ให้พี่น้องอยู่ได้ตามเงื่อนไขโดยเราก็ไม่มีการไปดำเนินคดีไม่มีการจับกุมนะครับเพราะพี่น้องทุกคนได้
ครับ อืม ครับ อืม
ได้ได้รับการสำรวจถือครองเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้
อืม นะครับก็เรื่องของการดูแลพื้นป่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับควบคู่การท่องเที่ยวสุดท้ายครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมเห็นแล้วก็คงจะอิจฉาผมนะเพราะว่าน้ำร้อนก็ดีมากนะครับแล้วก็ไข่ลวกนี่ก็ถือว่าเป็น signature เป็นที่หนึ่งของจังหวัดระนองนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่เราส่งเสริมทางการท่องเที่ยว
ครับ
ยายหัวหน้าได้ฝากเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
ได้มาเที่ยวจังหวัดระนองครับเชิญครับ
ครับ ก็ ในนามของตัวแทนของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเง่าและก็อุทยานพี่อุทยานนองทางไล่ของจังหวัดนะครับรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆด้วยในจังหวัดระนองก็ระนองเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งสุขภาพโดยแท้จริงนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับได้มาเที่ยวจังหวัดระนองที่เป็นจังหวัดที่ เพื่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างแท้จริงครับ
ครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาแช่น้ำร้อนแล้วต้องมากินไข่ลวกด้วยน้ำร้อนผ่อนรังจังหวัดระนองครับและก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นที่จังหวัดระนองเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อการท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์จริงๆวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าชลิตรสธนากรนะครับ
ครับ ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเง่าจังหวัดระนองที่มาให้ข้อมูลดีๆเชิญชวนพี่น้องคนไทยมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ เอาละครับช่วงของแกะประเด็นนะครับวันนี้ส่งต่อไปยังจังหวัดสงขลาในช่วงของพิรับข่าวเข้าครับ